ป๊าวันนี้ป๊าทำอะไรอะ
ทำขนมปังเจสิ
อะ
เรากินเจแล้วทำขนมปังเจกินกัน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าทำยังไงนะ
อ่ะ
โอเคไป
โอเคไป นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
อ่ะดูนะวันนี้เป็นขนมปังเจนะป๊าจะทำใส่ฟักทองด้วยมีฟักทองด้วยอ่ะเดี๋ยวบอกให้ฟังใครมีสูตรขนมปังแล้วนะมันจะมีแป้งขนมปังถูกไหมเอาใส่ไปก่อนมีแป้งขนมปัง
อ่ะ
มีน้ำใช่ไหม เราไม่จำเป็นต้องอะไรก่อนอะไรหลังนะเอามีน้ำใช่ไหมแล้วก็น้ำตาลเรามีใช่ไหม อ้าวทีนี้อย่างหนึ่งที่จะรู้ก็คือมันมีไข่แต่ไข่มันไม่เจทำยังไงอ่ะ
ทำไงอะ
เอาน้ำนมถั่วเหลืองใส่แทน
นะ
อ่าใส่แทนนะใส่แทนนะใส่ลงไปแล้วนะแล้วเนยสด ไม่เจ
อ่ะ
เอาอะไรแทน
อะไรอ่ะ
เอามาการีนแทนอ่าใส่ลงไป
อ่ะ
นะก็มาการีนแทนนะ ทีนี้เจแล้วนะ โอเคอันนี้ไว้ใส่ทีหลังยีสต์ก็เหมือนเดิมใส่ลงไปแล้วก็เกลือเหมือนเดิม เกลือเหมือนเดิมใส่ลงไปโอเค เราไปตีให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ฟักทอง อันนี้ไว้สำหรับแปะหน้ามันเอาไปนะไปตีแล้วนะ
โอเค ไป
ไป อ่าตีเราตีขนมปังเราต้องใช้ตัวตะขอตีนะใช้ตัวตะขอตีอาศัยไป ตีช้าๆก่อนเดี๋ยวแป้งมันฟุ้งตีช้าๆก่อน เรายกนิดเดียวเพื่อให้มันถึงก้นนะ เหลือฟักทองเราอย่าเพิ่งใส่นะทุกอย่างอันนี้ทุกอย่างใส่รวมกันไปเลยไม่ต้องไปใส่ก่อนอะไรหลังอ่ะใช้ได้หมด นะแล้วเดี๋ยวป๊าจะบอกให้ว่าเดี๋ยวให้มันเนียนก่อนแล้วเราค่อยใส่ฟักทองลงไปนะนะเดี๋ยววันนี้มีทั้งฟักทองมีทั้งธัญพืชเลยนะทำกินเจวันเจก็คืออย่าลืมล่ะเราใช้มาการีนแทนเนยสดนะ แล้วก็ไข่เราก็ไม่มีเราใช้นมถั่วเหลืองแทนหรือจะใช้น้ำเต้าหู้ก็ได้ก็นมถั่วเหลืองเหมือนกันใช้แทนไปนะแล้วเราตีนี่ให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่ ใส่ฟักทองทีหลังใครมีสูตรก็ทำตามป๊านี่เราเป็นเจละ ตีไปเรื่อยๆเอาเราเปลี่ยนเป็นเบอร์สองแล้วนะตีไปอ่ะป๊าขายเครื่องหน่อยเครื่องป๊าเป็นเครื่องสแตนเลสเจ็ดลิตรนะมีสามหัวตีเหมือนยี่ห้อดังๆนี่แหละมาตรฐานเดียวกันแต่ของป๊ารับประกันของป๊าเสียงไม่ดังแล้วตีเค้กขึ้นดีกว่ากาไอ้ยี่ห้อดังๆอีกแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือถูกกว่ากันตั้งสามเท่านะใครสนใจก็ติดต่อป๊ามาใครดูคลิปป๊าเยอะๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่แล้วก็ช่วยแชร์กันเยอะๆนะคนจะได้มาดูกันเยอะๆทุกวันนี้ก็มีคนดูเยอะมีคนมาเรียนเยอะใครจะมาเรียนกับป๊าก็มาขนมป๊าอร่อยทุกอย่างแหละอันนี้เราตีก่อนจนเดี๋ยวมันค่อนข้างเนียนแล้วเราค่อยเอาฟักทองใส่นะตอนนี้ป๊าไม่ยกหม้อแล้วนะเพราะมันเป็นขนมปังไม่ต้องมันมันมันเกาะกันเป็นก้อนๆอ่ะ อ่ะป๊าเร่งไปที่เบอร์สองนะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาน้ำตาลมันละลายเนยมันเหลวๆปุ๊บมันมันก็จะเกาะข้างหม้อเต็มไปหมด
บ้าแล้วไอ้มาการีนกับเนยนี่มันแตกต่างกันยังไง
และ มันมันแตกต่างแต่เนยมันทำมาจากนมนมมันไม่เป็นเจ
เออ
แต่มาการีนเนี่ยมันทำมาจากพืชไขมันพืชใช่มันมันเลยเป็นเจแต่ว่าถ้ากินจริงๆแล้วสู้เนยสดไม่ได้แต่บางคนเขาทำเขาทำขนมปังเขาก็ใช้มาการีนอยู่แล้วนะเขาไม่ได้ใช้เนยเพราะว่าเวลามันขึ้นแล้วเนื้อมันจะสวยกว่าเนยสดแต่สูตรของเราเนี่ยใช้เนื้อเนยสดแท้ๆแต่เราก็อร่อยอยู่แล้วล่ะเพราะเราปรับปรุงสูตรมาจนดีแล้ว
เหรอ อ๋อ อ่ะ อันนี้ป๊ามาให้ความรู้ด้วยอะไอเทศกาลกินเจเนี่ยมันคืออะไร
จริงๆแล้วป๊าก็ไม่รู้เยอะหรอกเจอป๊ารู้แต่ว่าเขางดเนื้อสัตว์เพื่อได้บุญอย่าไปกินเนื้อสัตว์เพราะเรากินเนื้อสัตว์มาทั้งชีวิต ตอนนี้เทศกาลกินเจก็กินพวกถั่วพวกพวกพืช นะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ละเว้นเนื้อสัตว์เพื่อเป็นกุศลส่วนใหญ่คนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเขาจะกินเจแบบป๊าเนี่ยป๊านับถือเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะว่าอ่า
เหรอ
บ้านเลขที่ป๊าเนี่ยเขาบอกว่าคนไหนมีบ้านเลขที่เก้าแสดงว่าบ้านนั้นมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ป๊าก็นับถือมาตั้งแต่ที่ป๊ารู้นั่นแหละ โบราณเขาบอกมาอย่างนี้ป๊าก็ป๊าก็ทำตามแต่ป๊าไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะได้บุญได้อะไรเพราะว่าเวลาเวลาเรากินปกติเราก็กินเฉพาะที่เราชอบอยู่แล้วนะก็แล้วแต่ความคิดของคนแต่พระสงฆ์ท่านก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องงดเนื้อสัตว์เพราะว่าก็ได้บุญอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่รู้นะแล้วแต่ความเชื่อของคน
ป๊ามาบอกเลยอ่ะ
เราเชื่ออะไรแล้วเราสบายใจก็คือตรงนั้นแหละดีที่สุด ก็อย่าไปทำบาปแล้วกันอะไรไม่ว่าไม่ถ้าไม่ทำบุญก็อย่าไปทำบาปอย่าอย่าคิดว่าอะไรเป็นบาปแล้วเราจะไปทำอย่าไปทำก็แค่นั้นแหละ
แล้วป๊าคิดว่าป๊าชอบเมนูอาหารไทยอันไหนมากที่สุด
อาหารไทยเหรอป๊าชอบกินต้มต้มยำกุ้ง ต้มยำปลาหมึก
เหรอ
ใช่ เอานี้มันเริ่มเนียนแล้วป๊าจะใส่ฟักทองลงไปแล้วนะ
โอเค
เอาปิดก่อน เดี๋ยวดูที่มันจะเนื้อเนื้อดีไหม ใส่ฟักทองลงไป ใครมีสูตรขนมปังแล้วนะที่มาเรียนมีสูตรขนมปังแล้วจะไปใส่ฟักทองก็ใส่ได้ อย่างอย่างวันนี้ป๊าใช้แป้งสองร้อยห้าสิบป๊าใส่ฟักทองลงไปร้อยหนึ่ง
อ่ะ
นะก็มาตรฐานประมาณนี้ประมาณนี้แหละใครจะไปใส่ฟักทองก็ได้ใครจะไปใส่เผือกก็ได้ใส่มันฝรั่งบดก็ได้หรือจะเป็นมันม่วงบดมันมันเหลืองบดก็ใช้ได้ดัดแปลงเอาใช้ได้ก็ก็เรามีเนื้อเนื้อขนมปังสูตรขนมปังอยู่แล้วเราก็เราก็ตีตามนั้นแหละแล้วพวกนี้ก็บดบดใส่เข้าไป ของป๊าไม่ได้บดเลยเห็นไหมใส่ลงไปทั้งท่อนๆเดี๋ยวมันก็ตีแหลกหมดขนมปังมันเนื้อมันแน่น เนื้อมันเนียน เนี่ยมันจะเป็นขนมปังแล้วเนี่ยนะเราก็ให้มันรู้ว่าเราต้องทำอย่างนี้เนี่ยเวลาตีตอนแรกๆมันจะติดมันจะติดหม้อเห็นไหมมันเริ่มร่อนออกมาแล้ว เนียนยัง
เนียนแล้ว
หม้อสะอาดยัง
ใช่เนี่ยหม้อสะอาดเลย
เห็นไหมเวลาขนมปังมันได้หม้อสะอาดแต่ทุกคนต้องรู้นะไม่ใช่ตีจนเหลวเป๋วแล้วหม้อจะสะอาดนะมันต้องพอดีพอดีกันนะ ถ้านิ่มก็ก็เติมแป้งถ้าแข็งก็เติมน้ำเข้าใจไหม
อืม
เวลาเราเปลี่ยนสูตรอะมาตรฐานของเราก็คือแบบนี้แหละ เราก็ใส่ให้แป้งมันดีแต่ถ้าเกิดว่ามันจะร่อนออกจากหม้อก็ต่อเมื่อในสูตรมันพอดีกันมันจะร่อนออกจากหม้อเองแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราตีเหลวเป๋วแล้วมันจะร่อนออกจากหม้อนะไม่ใช่นะ ต้องให้มันดูว่ามาตรฐานนี้มันใช้ได้เนี่ยเนี่ยป๊าพอแล้วล่ะแค่นี้เดี๋ยวป๊าไปปั้นละพอแล้วนะหม้อสะอาดแล้วนะ
โอเค โอเค
อ่ะไปพอ นี่ดู ข้อแรกคือมันไม่ติดหม้อ ข้อที่สองก็คือ
ไม่ติดมือ
มันไม่ติดมือนี่เหลืองอ๋อยเลย
อือหือ
นะฟักทองสวยไหมไป
สวยไป
ไปปั้น อ่าป้าเอาลูกละห้าสิบกรัมพอแล้วกัน ลูกละห้าสิบกรัม ให้มันเท่ากับแฮมเบอร์เกอร์ลูกหนึ่งอ่ะ
มา
มันไม่ติดมือเห็นไหมทุกคน พอดีได้เลยกี่ลูก อ่ะดูป้าปั้นนะ
โอเค
อ่ะดูก่อนกี่ลูกเนี่ย ห้าสิบสิบสองลูกสิบสามลูก สี่สามสิบสองเอาดูนะป้าปั้นแบบนี้นะทำมืออย่างเงี้ย แล้วก็หลัง หลังหลังหลังมือเนี่ยกดหลังขนมปังไว้ โอเคนะเราก็ใส่ลงไปเลย กดลงไป ใช้ได้ละ ไป
โอ้อย่างนี้เลยทำแบบนี้แล้วเราก็พักแป้งไว้ประมาณ
สองชั่วโมง
เย้
พลาสติกคลุมนะ
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ทิ้งไว้อย่างนี้แหละโอเคนะสักสองชั่วโมง ไปเอาไว้เอาไปไว้ข้างล่างมันจะได้เย็นเร็วๆเอ้ยมันจะได้มันจะได้อุ่นๆมันจะได้ขึ้นเร็วๆ
ฮะเย็นเลย โอเค
โอเคไปแล้วนะ
ไปเลย
ไป
โหมันใหญ่ขึ้นขนาดนี้เลย
มาเริ่มเลยเห็นไหม
ใช่ เสร็จแล้วอบเลย
ห้าสิบกรัมเองอบแล้ว
อบเลย
เอาดูนะ ป๊าใช้ไฟร้อยหกสิบบนล่างรองถาดทำไมถึงรองรู้ไหม
ขอกันตูดมันดำ
การสูตรมันดำใส่เข้าไปแล้ว
อบประมาณกี่นาทีครับ
สิบวันนาที
โอเค
ถาดก่อน ทำไมเรากลับถาดรู้ไหม
ข้างในมันจะสุกก่อน
อ่าส่วนใหญ่เตามันจะร้อนข้างในมากกว่าข้างนอกถ้าเราไม่กลับมันจะไม่ได้สีเดียวกันถ้าเรากลับถาดถูกจังหวะนะเดี๋ยวมันจะอบมาสวยหมดทุกอันแล้วก็สีเดียวกันหมดเลยทีนี้ข้างในมันร้อนใช่ไหมเราก็ดูเราเปิดดูปุ๊บเราดูข้างในก่อนถ้าข้างในมันเริ่มขึ้นสีก็กลับได้แล้วเนี่ยตอนนี้กลับได้แล้ว เห็นไหมข้างในมันขึ้นสีแล้วเห็นไหม
ใช่
กลับแล้วนะ
กลับเลย
โอเค เดี๋ยวมันสึกสุกเสมอกัน
โอเค
จำไว้นะแล้วป๊าไม่ไม่จับเวลาในการอบนะไม่จับเวลาในการกลับถาดด้วย ป๊าดูว่าสีข้างในมันเริ่มขึ้นอ่อนๆป๊าก็กลับ
โอเค
แล้วเดี๋ยวดูมันสวยหมดก็คือสุก
อืม
แล้ว
ไหน
นี่ไง
โอ้สวยเลย
สีสวยเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม
เหมือนโอ้โหแต่สีมันเหมือนขนมปังปกติมากเลย
มันเหลืองๆหน่อย
ใช่ ให้กี่คะแนนครับวันนี้
วันนี้สิบคะแนนเลยเพราะมันดีมันสวย เนี่ย
นี่ รอชิมเลยดีกว่า
อ่าชิมดูเด้โอเคไหม ขนมปังฟักทอง
อืม แล้วกลิ่นฟักทองแล้ว
ได้กลิ่นฟักทองไหม
อืม
โอเค นะ นุ่มไหม
อืม
นุ่ม ขนมปังเราเหนียวนุ่มนะแล้วก็ไปดังมาแล้วหลายที่นักเรียนเราไปทำดังหลายที่ มีดังหลายที่เพราะของเรามันจะนุ่มเหนียวนุ่มฮะ
อืม ผมไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่เพราะมันสู้ขนมปังแบบปกติไม่ได้
อ๋อมันไม่มีไส้ไง
ไม่
นะ
มันไม่หอมเนยอันของป๊าทำอะหอมเนยมากเลย
อ๋อ อ๋อโอเคอันนี้เจเจ
อืม
ของเจมันต้องด้อยด้อยกว่าแต่มันเด้งดีนะเนี่ยมันเด้งดี ใช่เยี่ยม